ร้านหม่าล่าพ่นไฟ สาขาแปด มีแปดสาขาเหรอคะ
ค่ะ
มี
แต่หนึ่งถึงเจ็ดยังไม่เปิดนะ
โอ้
หนึ่งสองสาม
<laughs> อ๋อเขาเรียกสาขาแปด <laughs> อันนี้ขายยังไงอะคะ
ไม้ละสิบบาทจ้า
สิบบาท มี อุ้ยปลาอะไรเนี่ย นี่ปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาไข่จ้ะ
ปลาไข่
ที่เอาเผ็ด
อ๋อ เป็น
เผ็ดเลยนะ
เป็นสบายนางนะคะ มีไส้ มีปลา
ตังก่อนจ้ะ
พวกนี้ไม้ละสิบบาทหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้มีพริกด้วย พริกข้างในเป็นหมูอะคะ
ใช่ครับ
เป็นหมูแล้วก็อันนี้เห็ดพันเบคอนนะคะ มีผักด้วยนะคะ ด้านนู้นเขาปิ้งกันใหม่ๆนะคะ อ่า ปิ้งเสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มเหรอคะ
ใช่
ตอนนี้คิวอะไรคะ
น้ำจิ้มหม่าล่าก็
เจ็ดแปดจ้ะ
อ๋อเจ็ดแปด
รอระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าคิวยาวเขาเขาทำอร่อยนะคะ ต้องต้องรอหน่อย ขายดีค่ะ เมื่อทาซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ เป็นซอสหม่าล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้นั่นน่ะมีมีหลายคิวตรงนั้นน่ะ หลายคิวมากเลย เขาปิ้งกันไม่ทันเลยนะ นี่นะคะ อ๋อ นี่ ปิ้งไม่ทันเลย น่ากินมากเลยค่ะ
เจ็ดสิบแปดจ้า